จบครบเรื่องงานครัว ทำกินทำขาย อิ่มอร่อยประหยัดไปกับช่อง Asia Food Secrets ค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะอุ๋ยก็มีเมนูสันคอหมูทอดกระเทียมค่ะทำง่ายๆแต่อร่อย เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะเป็นสันคอหมูนะ ก็ให้เขาแล่ค่ะ ชิ้นนะความหนาค่ะ ประมาณสักหนึ่งเซนค่ะ นี่เลยนะ ประมาณหนึ่งเซน วันนี้ค่ะอุ๋ยจะใช้สันคอหมูครึ่งกิโลค่ะห้าร้อยกรัมนะ นี่เลย เพราะว่าเขาจะมีส่วนของมันแทรกนะสันคอหมูว่าเวลาเรานำมาหมักแล้วเขาจะให้ความนุ่มได้เร็วค่ะ สำหรับใครชอบทานแบบเร็วๆด่วนจีเลยนะให้ใช้เป็นสันคอหมูเลยค่ะ กระเทียมค่ะวันนี้ค่ะเมนูเราจะเน้นที่กระเทียมค่ะอุ๋ยก็จะใช้เป็นกระเทียมจีนประมาณสักสามหัวค่ะปอกเปลือกเลยค่ะ แต่เราจะทำยังไงให้กระเทียมของเรากรอบฟูเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะให้เราใช้ส้อมหรือมีดปลายแหลมก็ได้นะ ทิ่มเลยค่ะให้ทั่วทุกชิ้น น้ำซอสเราจะได้ซึมนะ วันนี้อุ๋ยก็จะเอาสูตรหมักแบบง่ายๆมาฝากนะ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะเลยค่ะ เพราะไอ้ตัวของสันคอหมูเนี่ยเขาจะมีความนุ่มอยู่แล้วนะ ผงกระเทียมค่ะ ผงกระเทียมสามารถทำเองได้หรือจะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะผงกระเทียมนะหนึ่งช้อน ผงปรุงรสรสหมู ครึ่งช้อน น้ำตาลทราย หนึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลาค่ะสองช้อนค่ะ พริกไทย ตามชอบค่ะ วันนี้อุ๋ยก็จะใช้เป็นของแห้งนะเน้นของแห้งค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่น้ำปูนใสไม่มีน้ำปูนใสสามารถใช้น้ำโซดาได้เลยค่ะนี่เลยค่ะ อุ๋ยจะใส่ไปประมาณสัก สามช้อนโต๊ะค่ะ ส่วนของโซดามันจะทำให้เวลาเราทอดแล้วอะส่วนของแป้งมันจะกรอบนะ แล้วเราคนให้ส่วนผสมทุกอย่างละลายค่ะ เมื่อทุกอย่างละลายดีแล้วให้เราใส่สันคอลงไปหมักเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะหมักสันคอนะ ก่อนการหมักค่ะ ให้เพื่อนทำการนวดนวดนวดเขาหน่อยค่ะ น้ำซอสจะได้ซึมเข้าสู่หมูได้เร็วนะคะ แล้วอุ๋ยก็ใช้เวลาในการหมัก สามสิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะ ให้เราหมักไว้เลยอย่างนี้ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราหมักได้ สามสิบ นาทีแล้วค่ะ ให้เรามาเตรียมส่วนของกระเทียมนะ กระเทียมอุ๋ยจะไม่ใส่ลงไปแช่นะ เพราะอะไร เพราะถ้าเราใส่ลงไปแช่ เวลาเราจะนำมาทอดมันจะไม่กรอบนะ เพราะว่ามันจะอมน้ำค่ะ เราจะมาใส่ตอนหลังนะ ให้ใช้วิธีการทุบค่ะ มันจะทำให้กระเทียมจีนของเรานะ ฟู ไม่แข็ง ใช้วิธีการตีแบบนี้เลยค่ะ นี่นะ มันจะทำให้กระเทียมของเรานะ ไม่แข็งค่ะ และใช้วิธีการ ซอยค่ะ มันจะทำให้กระเทียมนุ่มนะคะ สำหรับกระเทียมจีนที่มีเนื้อสัมผัสที่แข็งกระด้างนะคะ การตีมันจะทำให้นุ่มขึ้น แล้วเราก็มาซอยอย่างนี้เลยค่ะ เตรียมไว้ก่อนเลยค่ะ หลังจากที่เราทุบกระเทียมเสร็จแล้วค่ะ ให้เรามาใส่ส่วนของแป้งค่ะ อุ๋ยจะใช้แป้งสองชนิดคือแป้งทอดกรอบ แล้วก็แป้งข้าวโพดค่ะ อุ๋ยจะใช้แป้งสองชนิดค่ะ ก็จะเป็นแป้งทอดกรอบสามช้อนค่ะ สามช้อนไม่ต้องพูนนะ อุ๋ยต้องการแค่มีแป้งเคลือบๆพอนะไม่เยอะค่ะ แล้วก็ แป้งมันค่ะ แป้งมันหนึ่งช้อนนะ แป้งทอดกรอบสามช้อน แป้งมันหนึ่งช้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ให้เราเค้าเลยค่ะ สังเกตดูนะว่าเขาจะแห้งๆแบบนี้นะ ไม่ต้องการให้มีน้ำนะ ให้แห้งแบบนี้ เพราะว่าหลายคนบอกว่าเวลาทอดใส่แป้งทอดกรอบลงไปแล้วทำไมแป้งกับหมูมันแยกออกจากกันค่ะ ให้ใส่แป้งมันลงไปนะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมที่เราสับเมื่อสักครู่นี้ค่ะ เราให้เรา เขาเลยค่ะ หลายๆคนบอกว่าอ้าวใส่ลงไปแบบนี้แล้วอ่ะส่วนใหญ่แล้วกระเทียมมันจะไหม้ก่อน มันก็มีเทคนิคอีกอะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทอดกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเพื่อนๆหลายคนเวลาทำเมนูกระเทียมพวกไก่ทอดกระเทียมหมูทอดกระเทียมกระเทียมชอบไหม้ก่อน ให้เราตั้งกระทะนะแล้วเราใส่น้ำมันใช้เป็นน้ำมันปาล์มค่ะ จะให้ความร้อนแล้วก็ทำให้แป้งที่เราทอดกรอบนะคะ หมูของเราจะได้กรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะ ก่อนจะทอดนะ ให้เพื่อนๆค่อยๆสะบัดส่วนของกระเทียมออกค่ะ มันมีติดเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะ ให้สะบัดออกนะ แล้วใส่ลงทอดเลยค่ะ ช่วงนี้น้ำมันแพงก็จะทอดทีละ น้อยๆเนาะไม่ทอดเยอะ มันสะบัดออกไม่หมดหรอกค่ะ มันจะมีติดบ้างนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เรายังไม่ต้องเอาตะหลิวหรืออะไรไปคนนะ ให้เราเตรียมอุปกรณ์ไว้สองอย่างคือ กระชอนรูใหญ่กับกระชอนรูเล็ก ไว้แบบนี้ค่ะ เมื่อเขาเหลืองนะ เราค่อยกลับข้างเขาแบบนี้ เขาจะหลุดออกมาเองนะ ถ้าเขายังไม่หลุดก็อย่าเพิ่งไปยุ่งเขาค่ะ ที่อุ๋ยให้เตรียมไว้ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็น อะไรที่ลอยอยู่ข้างๆ เห็นไหมคะ มันเป็นกระเทียมค่ะ ถ้าเขาเหลืองแล้วเราก็ หมั่น ตักออกเลยค่ะ มันจะทำให้หมูที่เราทอดสีสวย ไม่ดำแล้วก็ไม่ขมค่ะ แล้วเราทอดจนสีเหลืองสวยน่ารับประทานค่ะ ส่วนกระเทียมนะ ถ้ามันหลุดออกมา ให้เราหมั่นช้อนออกเลยค่ะ แบบนี้ บอกให้เตรียมไว้เลยนะ เมื่อเหลืองแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ และทุกๆการทอดในกระทะถัดไปพยายามโกยเศษออกให้หมดค่ะ กระเทียมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวพอเขากรอบเขาจะหลุดนะ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งไปตกใจว่ามันเกาะกันเป็นแพนะ เดี๋ยวเขากรอบค่ะ เขาก็จะหลุดง่ายค่ะ การทอดกระเทียมจะใช้ไฟกลางค่อยมาทางอ่อนนะคะ
หลังจากที่เหลืองค่ะ ให้เราช้อนขึ้นเลยค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ